สวัสดีครับ ปี้น้องอา เอาหยังมากิ๋นแลงวันนี้ ผมจะมาเยียะเมนูส้าจิ้นน้ำพริกลาบลูกขุนนึงครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยว นี่มันรายก๋านเฮา นี่มันรายก๋านเฮานี่
อ่ะ ผมขอยกกั๋นเน่อ
<laughs> ต๋ายแล้วครับผม มาเปิดคลิปเฮาเฉยเลยอะ เอา สวัสดีครับ ปี้น้องอา เอาหยังมากิ๋นแลงวันนี้ หมู่เฮาจะมาเยียะเมนูส้าจิ้นใส่พริกลาบ ลูกขุนนึง ลำปางนะนะครับ นี่เป๋นสูตรอะไรตี้ไหนเหรอ เมืองปาน
เมืองปานครับผม
ลิงก์สั่งซื้อ เดี๋ยวผมจะลงไว้หื้อเนาะ ลำครับ ผมรับรองเลย ผมใจ๊มาหลายรอบแล้วครับเนี่ย สุดยอด วันนี้ผมก็จะหื้อเจ้าของผลิตภัณฑ์มาเยียะส้าหื้อเฮาได้จิ้มเนาะ วัตถุดิบมีหยังพ่องครับเนี่ย
ก็จิ้นส้านะครับ และเครื่องในเนาะ หอมแดง ลูกโดด จะไคร้ ผักกับครับผม
มะเขือส้ม มีผักหยังก็มากับนะครับ
ครับผม
นี่เหรอ
นี่ก็เป๋นหอมป้อมใบหอม
ครับ หอมด่วนก็มีเนาะ
ครับผม ชูรสนิดหน่อยครับ กับ ครับ เกลือครับ แล้วแต่ความชอบครับ แต่ความจริงน้ำพริกมันเด็ดอยู่ละ
ขาดบ่ได้เลย นั่นก็คือพริกลาบ ลูกขุนนึงนะครับ
อันดับแรก ขั่วในครับ ซอยก่อนเลย
ซอยขั่วในไว้ก่อนเนาะ เฮาจะไปลวกเนาะ มีดบ่คมนะ <coughs> หรือว่าข้อมันอ่อนจ้า
ข้อมันอ่อนนะ
ผมสักโดอัน
จัดกะ มือไม้อ่อนนะ
มือไม้อ่อนเลยครับล่ะ เอา
เติมมันหน่อย
จุ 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 จุ
จิ้มเลยครับ
พริกลาบลูกขุนนึงเนาะ อ่ะ น้ำลายฟูครับ เอ้ย อ่ะ ผมขอตับสดๆ นี่นะครับ มา นี่ฮะ คลุกพริกลาบลูกขุนนึงนะ เด็ด หอมสุดยอดครับ น้ำพริกลาบลูกขุนนึง จิ้นก็เดี๋ยวซอยให้เรียบร้อยเนาะ ใจ๋เย็น ใจ๋เย็น โห ได้น้ำสมุนไพรไปแล้ว โอ้ เร็วเลย นี่เป๋นเร็วขึ้นเนาะ
คล่องเลย คล่องเลย
คล่องเลยเนาะ แต่ว่าพริกลาบเด็ดนะครับ หอมมากนะครับ
จิ้นเฮาก็ซอยเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาเอาไปใส่กะละมังไว้นะครับ ส่วนเดี๋ยวขั่วในเฮาเอาไปต้มกับเพี้ยเลยครับผม
โอเค
เพี้ยไปต้มเลย
ใส่เพี้ยลงไปต้มก่อนเนาะ ใส่เหรอ ต้มก่อน
ใส่ต้มไปก่อนเลยครับ
ขั่วในตี้เฮาซอยไว้ตะกี้นะครับ ใส่ลงไปเลย ลวกสะดุ้งเนาะ
ประมาณนี้ครับ ปิดแก๊สเลย
โอเค เสร็จแล้วก็ตักพักไว้หื้อมันเย็น แม่นก่อครับ
ครับผม
โอเค
เพราะว่าถ้ามันฮ้อนใส่กับจิ้นแล้วจิ้นมันจะสุก มันจะบ่ลำครับ
ครับ
จากนั้นซอยจะไคร้ครับ
ส้านี่ต้องใส่จะไคร้เนาะ
ครับ
เครื่อง
หอมแดง เฮาก็เอามาซอยเลยครับ ลูกโดดครับ เฮาก็เอามาซอยเหมือนกั๋นนะครับ
อ้าว ซอยไว้ครับ
ต้นหอม หอมป้อม เฮาก็เอามาซอยหยาบๆ ครับ
ต้นหอม หอมป้อม ผักไผ่ หอมด่วนเนาะ ซอยหยาบๆ ต๋ามสไตล์
ครับผม
ใส่ลงไปเลย อย่างเตื้อ ใส่ไว้ก่อนครับ
ต่อไปถึงขั้นตอนก๋านกวนนะครับ จิ้นตี้เฮาซื้อมา 150 จากกาดเนาะ พริกลาบ ประมาณเกิ่งปาก
เกิ่งปากเลยครับ ใจ้บ่นักเนาะ เพราะว่ามันสุดยอดอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
เกิ่งปากครับ ใส่ลงไปเลย
ใผมักเผ็ด
เพิ่มได้เนาะ
เพิ่มได้ครับ แต่ของผมนี่ประมาณเกิ่งปาก จับ แต่ก่อนจะไปกวนนะครับ ขอหื้อจักโบก
ขอจักโบกเนาะ เอา
จัดไป
โอ้โห นี่ฮะ จิ้นเฮาก็เอาเลือด เอาควันในนะครับ เอาตับนี่เฮาใส่สดเนาะ
ครับผม
ตับเฮาใส่สดครับ พริกลาบใส่ลงไปครับ แล้วก็
ควันในครับ
ควันในตี้เฮาลวกไว้เนาะ จากนั้นก็โขลเลยครับ อื้อหือ พี่น้องครับผม โอ้โห ซาจิ้นบ้านเฮาครับ
สุดยอดเลยอะ น้ำเพี้ยครับ ตี้เฮาต้มเมื่อกี้
น้ำเพี้ยตี้เฮาต้มไว้ครับ
เพื่อความนัวครับ
เพื่อความนัวครับ
สองจ้อน
สักสองปากเนาะ แล้วก็ดี ดีสำเร็จรูปนะครับ ครับผม มักขมก็ใส่หลายๆ เนอะ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ หอมมาครับ น้ำพริกลาบลูกขุนนึงนะ
เกลือนะครับ นิดหน่อยครับ
<laughs> นิดหน่อยนะครับ ครับ นิดหน่อย บ่ต้องใส่นักเนาะ
นิดหน่อยพออร่อย กลมกล่อมกลมกล่อม
เพราะว่ามีอยู่ในน้ำพริกอยู่แล้วเนาะ
มีอยู่แล้วครับ ผม ครับ จัดหนักจัดเต็มมาแล้ว
นะฮะ ใส่หน่อยเดียวพอครับ นี่ผมจิ้มพอแล้วครับ สุดยอดแล้วครับเนี่ย
ผักตี้เฮาซอยเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย
ครับ พี่น้องนะครับ ผมจิ้มพอเนาะ ขนาด เป๋นอันเสร็จพิธีเนาะ
เสร็จ เนาะ
กับข้าวก็ลำ กับแกล้มก็
เหมาะ
เหมาะกะจีดู อดใจ๋ตึงไหวครับพี่น้องนะ กลิ่นมันหอมเหลือเกินครับ ขอจิ้มพอเนาะ อื้อหือ หอมสุดยอดครับพี่ลาบ
ตักเสิร์ฟเลยครับ
ไป มาครับ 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 พี่น้อง มาจิ้ม ส้าจิ้น พริกลาบ ลูกขุนนึง รังสรรค์เมนูโดยเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับ เปิ้นมาเยียะหื้อเฮาได้จิ้มแล้วเนาะ อ่ะ ก่อนจะไป จักโบกครับ มา เผ็ดครับยอด เผ็ดหอมเหมาะครับ นี่ครับ มา สุดยอดครับพี่น้องนะหอมเผ็ดยอด เจ้าของผลิตภัณฑ์จิ้มพอเนาะ นี่เขาจะสั่งซื้อจากตรงไหนได้ครับนี่
เพจเลยครับผมเพจพริกลาบลูกขุนนึงครับผม
พริกลาบลูกขุนนึงเนาะ
สามารถ inbox เข้าไปหาแอดมินได้เลย
ครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้เนาะ
ครับผม
ในคลิปนี้เลยครับเอา ดู น้ำลายผมกับปุ๊ตัวครับ เอาละครับพี่น้องนะคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้ตัวอีเนาะ กับส้าจิ้น สูตรน้ำพริกลาบ ลูกขุนนึงไปแล้วครับคลิปนี้ผมอยากเข้ากันนะครับ เนี่ย ไป
หอมแดงเอามาซอยครับ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไม่
ไม่ <laughs> หอมแดงเขาก็เอามาซอยครับ
โอเค
หอมแดงเขาก็เอามาซอยครับผม <laughs> หลายแก๊สเลย
มันเนาะอีละเข้ากับเป็นเนี้ย มันแปดไง
ต้นหอมหอมป้อมผักกับลาบนะครับเขาก็มาซอยแบบหยาบๆ
ผักกับลาบไทยมันจะผักกับลาบ
<laughs>
โอ้ยมันต้นหอมหอมป้อมผักเลยนะ